สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชม มาดู ไม่ได้ดูหมาแล้วนะนี่ ยามเฝ้าสวน ที่จะให้ดูวันนี้นะคะก็คือ ดอกเสน่ห์จันทร์ค่ะที่เห็นอยู่นี่คือดอกของเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ที่เชื่อว่าเป็นไม้มงคลค่ะปลูกแล้วจะทำให้กิจการร้านค้านะคะ มีคนรักคนหลงประมาณนี้เสน่ห์จันทร์ รู้สึกว่าช่อนี้จะออกหลายดอกเลยค่ะนี่ นี่นะคะมีหนึ่ง สองรู้สึกจะอยู่ใต้นี้สาม สี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอาจจะได้ถึงห้าดอกนะคะเป็นดอกเสน่ห์จันทร์สวยงามมากๆเลยค่ะดาวก็เพิ่งจะ เห็นนี่แหละค่ะต้นนี้นะคะสำหรับดอกของเสน่ห์จันทร์ที่เห็นเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะก็กำลังรอลุ้นหน่อเขาอยู่นะว่าจะมีหน่อให้เห็นเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นไม้ที่กำลังกระแสมาแรงเหมือนกันกับต้นเสน่ห์จันทร์นะคะเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะเป็นไม้เลี้ยงยากอยู่นะ เพราะว่า เขาเป็นไม้ที่แบบว่าเหมือน ไม้มงคลที่แบบ คนรักสะอาดนะคะคือ ถ้าเราไม่สะอาดเนี้ยน้ำ ไม่สะอาดหรืออะไรอย่างนี้เอามาลดนะคะก็จะทำให้ตายง่ายตายได้เลยค่ะแล้วก็หญิง คนที่เป็นประจำเดือนนะคะมาลด มาเดิน มาเด็ดมาดึงใบหรือว่ามาเฉียดอาจจะตายได้นะคะอันนั้นก็เป็นความเชื่อเหมือนกันแต่ก็ไม้มงคลส่วนมากก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อันนี้เราก็เพิ่งจะเห็นดอกกันครั้งแรกสวยงามมากๆก็เลยพามาดูกันค่ะลักษณะดอกนะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกสรตัวผู้ อยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ในกระเป๋าตรงนี้ น่าจะเป็นเกสรตัวเมียอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับการผสมเกสรก็อาจจะเหมือนพวกบอนสีนะคะแต่ก็ยังไม่เคยเหมือนกันส่วนมากก็จะใช้เป็นวิธีการเพาะเมล็ดค่ะอันนี้ก็ เขาว่าออกดอกนะคะส่วนมากก็จะโชคดีบางคนก็จะเด็ดแล้วก็เอาไปผึ่งหรือไปตากให้แห้งนะคะเสร็จแล้วก็เก็บไว้บูชาเก็บไว้ในกระเป๋านะคะเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นเสน่ห์แก่ตัวเองด้วยค่ะสำหรับของ ดอกของเสน่ห์จันทร์นะคะ อันนี้ก็ต้นยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะเพิ่งจะได้มาเหมือนกันค่ะแต่ก็ออกดอกให้เลยให้เห็นแล้วนะ นี่ค่ะ ก็ น่าจะโชคดีเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ